จังว่าสาุเดฟังเอาดีย่ามัวบ่ฟังเอาผลอย่ามัวหัวละให้สมตั้งนาโมใบพระพุทธกันธาเจ้านย่าหม้อบ่รอขึ้นไกรเด้อพอดเด้อเมียเดือเนละเล้วเพื่อน่าสมพ่อได้มั่นจังใดสมพ่อญ่ละ มันจังตัวละจังว่าสมพ่าโก้มันจังโก้ละยานสาวงเฮ้ดขั้นเกินบ้านเี้ยละละจังว่าละสัทธายาุ่นเฮงโ้ละ จังวใัในตอนนี้ขันเอขันเตี้ยกุดตูไก่บักลายห่อนจวนความอดทนขยันนั้นสิบห้าคนคนจจกซัวละสาธุสาธุเรือรักสาธัวพ่านคนเสีสยเสือมาษย์ชนเนียน แลว้่วรางวาในตอนนี้เป็นเพียงเริ่มเล่มตนประทรมเทศมาเป็นก่อนตั้งเจ้าลสีอันก่อนจังเล่บางเง้ยเงี้ลันมาบัดน,นี้ตัดรับย้อนตอนภาคขันขีกนพ่อแม่เอ้ยจังว่าดัดบทรอนนี้ท่างกันหนีท่าอานลันให้ท่าน เืกเกลียนแลกระเสธ้ำวุวมขอพันละผู้ประพันธ์กำลังนี้่งจะลึพความกุศลนาประชาพันสาธุชรงเนืยน และจังว่าหมดทุกทุกคนผู้ที่ฟังเกลศสาในวันนี้โชคีดีอยจังไดมาเห็นหนาดจังว่าบุญพามาจังไดจวบจังว่าไข้เล็ดอนจังมาพอเรื่องวำงานเกลิศแล้ะจังว่าสาธุสาธุเรือขอประคุณทุกทุกท่านผู้ฟังเกลิ สนากรีดละรัววอนน้ำยังคันเดียดละกันกันบ้านเลีันยุดยีการเส้าบุญลามาทำบุญบพาว่าผู้บุญลาสาธุเรือตั้งจิตใจเองจังว่าให้เป็นบุญค่อยสรับขันลับเรืองประดำบขวัเพียสร้างนาออ และจังว่าสาธุสาธุเรอรับประเจงแก่กาดเดือดขามหาศาลละคนของสิ่งของท่านในบังอมูนคุณเพื่อเสริมพลาเสริมตังบารเมรีให้กาแาก่จังว่าสมเป็นพ่อจังว่าสมเปินเมียละห้าลูกหลานญาติยีน้องให้ตามป่งปองพระทน,นัมนะ จังหวัดเสฉวนประเสริฐเลิอดลำคอยเกิดอานิสวงเนียลันจังหวัดขีดจำนองนะถระสมบูรณ์ได้เกิดคนละหนุนช่วยละเมื่อที่ปวดหัดเหนื่งปวดหัว

ละจังวดสาธุเออผู้ที่ตายไปเอ้ยขอให้ไปตรวจห้องละสวรรค์โลกกันเมืองเมนถึงสุขาวาลีแดนเทมสาธัยกันสองาเสือนเียละ นางโยดเงสวรรค์ฟานี่วาดาข้างเออหุ่มแหฮสมวัวใจละเดือยุ่มพอสมหัวใจเดือยมเนี่ละขรรยางค์ขรงคีน้องไงโยมนาเจ้าเนี่ยละผอวเตียง

I know no, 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 no.